โอ้โห ชื่อวัดนี่ชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน นี่ อันนี้เป็น
ท่าเปิด
มาไหว้สักการะ ไหน
รวมบ่
เราไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ขึ้นมา นั่นแหละ เออ โอเค ไหว้ยังหนูไหว้ยัง
เด้อ ทำการค้าให้ร่ำให้รวย ทำราชการให้ความกำลัง น้องมาบัดนี้ บัดนี้
สาธุ ไปเนี่ย เอามาแต่ไสเนี่ย เอามาแต่ไสเนี่ย ไป ที่เฮากับพาทุกคนไปไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของเมืองท่าแขกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ บริเวณวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สร้างปี พ.ศ. 2555 เวลา 12 12 12 เนาะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ทางนี้ก็สิเป็นแบบว่า เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ ตรงเก็บดูกเนาะ บ้านเฮาเนาะ สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งทางนี้ ก็ค่อนข้างที่สิเงียบเนาะ ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ วัดนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ฝั่งไทยนี่ จะมองเห็นนะคะ พ.ศ. 2538 ถึง 1995 พาทุกคนไปดูตรงนั้น ฝั่งโน้นนะพี่น้อง จะเป็นประเทศไทย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะ ชื่อวัดนี่ชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน เมืองแขวงคำม่วน เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ทุกคนมานี่ ข้ามมานี่ มาดู โอ้ เหมือนแบบน่ากลัวไหม เนาะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัว เห็นไหมทุกคนทางโน้นอาจจะเป็นประเทศไทย เหลือเห็นว่าที่
ใช่ค่ะเป็น
โรงแรมแลนด์มาร์กอะ คนดูสิสวยงามมากเลย โอ้โห ป๊าด ออกกำลังกาย ก็มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของ แขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
จะมาเที่ยว พระธาตุเมืองเก่านะคะ เป็น พระธาตุศรีโคตบองนะคะ ของประเทศลาวเนาะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปน่าจะได้ใส่ผ้าถุง ทุกคนก่อนนะคะ
ต่างประเทศคนละ 5,000 กีบ
แขกภายในคนละ 3,000 กีบ
โอ้จริง ยายเอาสีแดง มันจะเป็นพระอินทร์ พระอินทร์ ใส่ละทรงโหลด นี่ว่าสีน้ำเงิน
ได้ยังได้ไหม
คิ้วใส่แม่
คิ้วใช่นะ บอกอันนั้นเขามีเสื้อมาเองนะดาราสาวน่ะ
โอ้สีน้ำเงินน่ะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ไปไหว้ขอพงขอพร อันนี้
5,000 กีบ
อันใหญ่เลยแม่
ใหญ่10,000
10,000เหรอ
ก็บ่คือ
เอาอยู่บะ 4 20,000อันนี้เด้
5ที่เหลือ 5,000
ไปค่ะ ไปค่ะ ดาราไหมคะ หนูเป็นลูกดาราไหมคะเนี่ย หน้าคุ้นมากเลย ใช่ลูกแพรวาไหม
สีแดงอะไร
เหงื่อค่อย นั่นแหละ
เออสาวเราเต็มโตแล้ววันนี้
บะ ทัดให้
ยิ้วไทย
เอ้ย สวย
หนึ่งสองสาม
ไปค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้เฮามาไหว้ เหมือนเป็นพระธาตุเนาะของฝั่งลาว ไปขอพรเนี่ยค่ะต้องไปขอข้างในวัดข้างในนี่เนาะ กกตาลหลายขนาดทุกคน เมื่อกี้นี้เห็นหมากตาลและไอ้นะเห็น สาวเฉิมน่ะเพิ่นมักเก็บและไอเห็นไอก็เลยเก็บเมือผ่าเบิ่งว่ามันเพิ่นบอกว่าเป็นของแซ่บข้างในนะมันสิแข็งๆจังน้อยไอก็เลยเอาเมือห้าหกหน่วยนี่แหละเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บอยู่จังน้อยเนาะเป็นของฝากจากลาวเนาะ ไปค่ะ มาค่ะ จะพาทุกคนมาโอ๊ยดอกไม้ทัดดอกไม้ค่อย
เขาบะบะเจ้าจากบะบ่ บะเขาบะเขาบานเขาขอพรการค้าการขายด้วยเทพไผ่พญาเขาบะเขามีเขา เป็นเจ้ามีขันในชื่อเจ้ากยกขัน
ยาพ่อ
ให้พ่อช่วย
ให้ยาพ่อช่วย
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
หรืออนาคต
อนาคต
หรืออนาคต
หรืออนาคต
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
วางมานี่ ตั้งใจสติพังมานี่ ที่ตัวใดบุเทศโอ้บ่มีพ่อบุเทศตัวนี้เลยพ่อด้วย ถ้าเข้ามาทำ ที่ ทั้งหมด เขาอีก เฮียนจบแล้วบ่ ไปเฮียนบ่นี่ จบแล้วบ่ บ่จบซ้ำ เอาสร้างผู้ผ่านมาแล้วบ่ ค่อยแวบ ประสบการณ์แล้วบ่ ประสบการณ์แล้ว
เพิ่นบ่สู้ดะ ผมไปกินเฝอ ไป กินเฝอ โอ้ตรงข้างนอกนี่เย็นกว่า
ชิวอะไร
บ่ซ้ำค่อย นี่ อันนี้เป็นกก ตาล นี่เขาบอกว่าอันนี้น่ะถ้ามันแข็งนะโบ ข้างในมันจะมีถ้ามันแข็งนะ แข็งไหมเนี่ยเห็นไหมมันยังคาอยู่นี่อ่อนแล้ว เราจะเก็บไปผ่าดูนะจะไปพิสูจน์
พิสูจน์ในคลิปรี
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูนะ มา
เอาเมือปลูกจ้ะ แค่นี้แหละ เยอะแยะ ไป